อุปกรณ์ในการมาถอนหญ้าหลังบ้านกับขวดน้ำขวดหนึ่งโทรศัพท์เอามาไว้เปิดเพลงแต่ว่าตอนนี้มันบ่มีแบตแล้ว แล้วก็ต้นมะเขือคืน อุ้ยหมดหมดหมดไตยาย แล้วก็ย้ายกะอันย้ายต้นผักขาชะอมมาไว้หมองนี้นะมะเขือคืนยายเต็มเลยเนาะเห็นไหม มะเขือคืนยาย อันนี้ต้นอัน เขาเรียกต้นอีหยังทุเรียนอะหมอดิวเรียนภาษาไทยเขาเรียกว่าอหย่าง อะหมอดิวเรียนภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ต้น มะนาวยายตัดทิ้งแล้วมันก็เป็นโล่งๆเนาะ ต้นมะกะทัน ต้นมะค้อ ต้นมะขามส้มอันนี้นะ กอไผ่ใหญ่แล้วค่อยๆมา ค่อยๆมาตัดมาดัดแปลงมันเนาะ พื้นที่หลังบ้านห้าพันไร่ของยาย ต้นมะกะทัน ต้นผักขา กล้วยตอนนี้มีอยู่ห้าเครือห้าเครือหรือหกเครือเจ็ดเครืออะไรยังไม่ได้นับแบบ ถี่ถ้วนเมื่อกี้เห็นต้น ต้นมะม่วงยายปลูกไว้หมองนี้มันบัดกันโพดเนาะ มันมันบัดกันคือมันติดกันเยอะมันติดกันเยอะแล้วมันโตบ่ทันน่ะ ยายก็เลยย้ายย้ายมาไว้ตรงนี้ ดูว่ามันจะได้กินบ่ อันนี้ก็ต้นมะเขือขื่น มะเขือขื่นนี่อร่อยเนาะแต่ไม่รู้ยายจะกินอีหยังนะเพราะยายกินคนเดียว เนี่ยเท่าที่ยายเสียใจนะก็คือหมูป่ามันมางัดกินนั่นแคะกินขุดกิน มันสำปะหลังยายอีกแล้ว หมูป่านี่มันสุดยอดเนาะ มันมากินจนไม่เหลือเลยดูจ้ะ ไม่เหลือเลยมันสำปะหลังยายปลูกไว้ แล้วก็อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นต้นลูกยอเนาะดูจากใบ แล้วเมื่อกี้ยายได้ยินเสียง เหมือนมีเพื่อนยาย โน่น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  อยู่ข้างบนโน่น อยู่ข้างบนเห็นไหม อยู่ปลายมะพร้าวโน่น เพื่อนยาย โอ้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  อยู่ต้นอยู่ปลายมะพร้าวนู่นนะ เพื่อนยาย ลิงสิคะจะใครล่ะ หมาก็เห่าค่ะ เห่าโลด ฉันอยู่ปลายพร้าวนู่นนะลิงมันก็ว่าเห่าไปเลยฉันไม่กลัวเธอหรอก ลิงก็ขี้ดื้อขี้มึนขนาดได้ลิงก็ได้พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ กระโดด ไปกระโดดมาอยู่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง สีหวนล่ะสีหวนล่ะ เพิ่นเพิ่นไต่ไปไต่มาเห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่ เพิ่นไต่ไปไต่มา เหลือใจอันหม่องนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เหลือใจอันเพิ่นมากัดกินหมดบ่เหลือเลยนะ บ่เหลือไว้ให้ข่อยเลย ยังมากินคักกินแหน่กินเหี้ยนแท้นะ นะมีแต่หัวใหญ่ๆดกพร้อมอีพ่ออีแม่ข่อย โอ้ หมูป่า หมูป่ามันมากิน หญ้าโฮกคักพี่น้องเอ้ย ค่อยๆมาถางเอาเนาะ อันพันธุ์นี่มันสิจิบแล้วสิเด็ดไปเอาเม็ดมัน ตากแดดไว้ เพราะเม็ดมันสิจิบแล้ว เหลือหน่วยเดียวพันธุ์นี้ พันธุ์นี้เหลือหน่วยเดียวเนาะ ยังไงก็ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เอ็น เข้ามาเบิ่งและติดตามยายเนาะ ยายก็บ่มีอิหยังหลายละพาเบิ่งธรรมชาติพาเบิ่งสวนหลังบ้าน ต้นกล้วยกล้วยก็ หนึ่งเครือ สองเครือ มะเขือคืนมะเขือคืนก็หลายคักกินนำบ่ทัน โหระพาผักอีตู่อิหยังก็บ่อึดอันนี้ก็ต้นมะต้องจักยามใดล่ะมันสิใหญ่ให้ได้กินนะ สามเครือกล้วยสามเครือแล้วเนาะ แม่นหยังล่ะบัดนี้ ดิ้นหมด อย่าว่างูเด้ สี่เครือข้างใน ห้าเครือน้อยนี่หกเครือ หกเครือพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ ผักอีเลิศ ผักอีเลิศเนาะ นี่ก็ต้นมะกอกมะกอกหลังบ้านข่อยมะกอกใส่ตำบักหุ่งเด้อันนี้นะ ต้นมะกอกใส่ตำบักหุ่งนั่นล่ะถ้ายามใดมันสิเป็นหมากให้ ข่าก็มี มันแหล่นะมันมีมันแหล่พร้อมแล้วกัน มีผักขา เนาะ โอเคละส่ำนี้ล่ะเนาะบ่เอายาวละขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจยายเนาะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อ